รถเข้าใหม่สภาพสวยๆ สวยตรงไหน สภาพนี้ไม่ขาย เดี๋ยวมาบอกให้ว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้านะ คันนี้ที่เห็นมาแน่ๆคือรถแบบใหม่ปกติรถทุกคันต้องมีกระจกมองข้าง คันนี้มาแบบ limited พิเศษ คนมีบุญเท่านั้นถึงจะมองเห็น คันนี้นะเน่ๆให้ดูเลย หน้าหมูมาแบบหล่อๆเลย สีขาวสวยๆนะจ๊ะ ไปดูด้านในก่อนดีกว่า ด้านในน่าจะไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น เปิดมาจ้ะ โอ้โห อุ้ยเบาะหนังสภาพโอเค ปกตินะจ๊ะ ถ้าเป็นรถตอนเดียวแบบนี้นะคะ เบาะหนังเนี่ยคนขับเนี่ย มักจะใช้งานเยอะใช่ไหม ตรงนี้ต้องขาด ต้องปริ้น ต้องนู่นนี่นั่น แต่คันนี้สภาพเบาะยังดูดี หน้าจอมีมาให้ก็ไม่ได้กะโหลกกะลา ก็เก๋อยู่ไฮโซอยู่ สามารถเปิด GPS เปิดหนัง เปิดดู YouTube นู่นนี่นั่นได้หมดแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้เดี๋ยวไปดูว่าให้ตอนเดียวเปล่าๆแบบนี้หรือเปล่านะจ๊ะ มา ก่อนอื่นเลย นอกจากรถที่ต้องล้างทำความสะอาดแล้วนั้น ล้อ โอ้โห ข้างนู้นอย่างจับ ข้างนี้ เฮ้อ นะทุกคนนะ คันนี้นะ เดี๋ยวเน่ๆนะ เปลี่ยนแม็กให้ใหม่อยากได้แม็กอะไรขอแค่บอกมา ส่วนยางนะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยทั้ง4เส้น เดี๋ยวใส่ให้ใหม่ ไม่ต้องเป็นกังวลไป ขับไปยังไงไม่โดนตำรวจจับแน่นอนนะจ๊ะ คันนี้อย่างที่บอกว่าติดไว้ให้สำหรับคนที่มีบุญซึ่งเน่ๆเองก็ไม่มีเพราะมองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ คิ้วมีมาให้แล้วที่จับที่เปิดนะคะ เป็นแบบที่กันเล็บ เวลาแบบพาคุณภรรเมียนะคะ ขึ้นรถไปด้วยแล้วภรรเมียทำเล็บมานะคะ ไม่ต้องขูดสีรถนะจ๊ะ เพราะว่ามีที่กันเล็บให้แล้วเรียบร้อย ส่วนคันนี้ ได้เป็นเพลาลอยมา ที่ใครบรรทุกแบบ 5 ตัน 6 ตันขึ้นไปนะคะ คันนี้เอาอยู่เพราะว่าเป็นเพลาลอยแบบ TCPY ค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้ บรรทุกแบบไหนใช้งานแบบนั้นค่ะ ใช้คอก ใส่คอก ใช้ตู้ใส่ตู้นะคะ ลูกค้าใช้งานแบบไหน คอมเมนต์มาบอกเนเน่ได้เลย เดี๋ยวเนเน่ใส่ให้ ไม่ว่าจะเป็นตู้ 22,000 คอก 18,000 ใส่ให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อย หรือว่าจะเป็นใส่แคลรี่บอย โอ้โห อันนี้ให้ฟรีไม่คิดตังค์เลย ให้หนักกว่าเดิมเพราะว่าอะไร ถอดมาหลายตู้มาก ไม่มีใครอยากได้สักคนเลยเหรอจ๊ะ ใครอยากได้ขอแค่บอกมาวันนี้ไปจริงๆละ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่ได้มาขาย มาเอาฮาเฉยๆ